นี้เป็นครั้งที่45ซึ่งตรงกับวันที่24ธันวาคม2568ข้าพเจ้านักน,นันนพนันตนาราชนักนัน134ขอเป็นวาจาสาธาพุทธมตลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจรารยบูชาแด่องค์พระประคัมฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเดจรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศชลารตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย ปดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธายมงต่อไปวสวดชุมนุมเทวดาสมัตาจักกะวาเรสุนตราคันชนตุเทวดาสัทธรมมมนิราชาสนันตุสคะโมคทางสักเคการมีโตลุเปกิริสิขาลาเตจันตะริเขวิมัน เนธิเปรละเทจคกามีตโรุวานาคะเนเคหะวัตุมหิเกเตบุมาจยันตุเทวาชาลัทธาวิสมียะคคันทัปนาคาทินทัตตาสันติเกยังมุนีวราชนางสาธุรวมีสนันตุธรรมนาสวนาการุอนะมทันตาธรรมนาสวนาการุอนะมทันตาธรรมนาสวนาการุอนะมทันตาบุตส่วนนมมาการสิทธิคาถานโมตัสสักะปะควาตัะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิโมตัสสะปะควาตัวหัสตัมมาสมปะทัสสนโมตัสสะปะควาตัวหัสตัมมาสัมพุทธัสสะบุตสิทสัจจากิริยาคาถาทัตท เมธีสันังอัญญพุทโธเมธีสันังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานนาธีเมสันังอัญญทมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานนาธิเมสันังอัญญสังโฆเมสันังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานเสษตมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตตาสัมภะปนิยังปเรตวาปะรมีสัพพะปตโตสัมพุตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมนตตุสััพพปถวหาหนาโตัยสุ ปรมีสภาปตัตโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวาวเชนะมาห์ตุสภุพัทวามหากาลุนิกโกนาโุสุขายะสัมภะปานิงปบริตวารปรมีสภาปตัตโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวาวเชนะมาห์ตุสภุพัทวา มาสดหาสวัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมัยพระควาสกิสุวิหารติกกีแล้วกตุสมิมหาวันย์มาตาพิคุสังเคนาสัพทิงปัจมเตหิพิคุสัตถิสัพเพเหวานะคะอรหันเตหิทัสสหิจารกัธาตุหิเทวตาเยคุเยนาสเนิปติตาหุนตีพระกันตังทัสนายาพิคุสังขันจะอาทัโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนางเอตัด จิอัยยังภูพักขาวาสเกสุวิหารติกาปิรรัปตุสมิงมหาวันีมหาตาพิภุสังเคนนะสัตถิงปัจจมัติเหพิภูสติเหสเพเหวารันติเหทัสสหิจัโรกาตาตุหิเทวตาเยกูยนะสันนิปตตาหงติภักวันตังทัสนายาพิภุสังคันจายเนยานุนะมายามปิเยนะภักขวาเตมุปสังกามือยามาตอภัสสังกามิตวาภพักขาวาตสันติกเกสเจกะคาถาภาสยามาติหะทัพโถตาเทวตาสยยาถาปีนามะพระวาปุริโสสามัญชิตังวาภาหังภาษาเรยาภาษาอิตังวาภาหังสามิ เชยเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตระหิตาปะควัโตปุระโตปาตุระหังสุอาตาโปตาเทวตาปะควันตาอภิวาเติตวะเอกมันตาอัถังสุเอกมันตาเทตาโคเอกาเทวตาปะควัโตสันติเกอิมังคาถาภาสิก มหาสมยโยปะวะปาวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาขัดตัมหาอิมังธรรมสมยังญกิตาเยวะอาปราชิตาสังคันติอาดโอาปราเทวัตาาะกาุฏตัวสันติเกอิมังคัดทาอภาสศีสัมรภิโกวะสมาสทหังโสดจ,จิตาาตังอัตโนอุชุกะมะกังโสดสาราชีวะเนตรานิคะเหตวัยทุยานนรักันติปันทิตาติ อาตถะคูอัปปราเทวตาปะคะวัโตสันติเกอิมังคาถางอาาสีเชตวากิลาเชตวาปาณิคาอินทกิลาโอหะจามามีชาเติตรันติสุทาวิมาราจโกุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอาตถะคูอัปปราเทวตาปะคะวัโตสันติเกอิมังคาถางอาาสีเยเกจิพุทธังสระนังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายาภุมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังบริเรนสันติติอาตถะคูอัปปราพิคุอามันเตสีเยภุเยนาพิคเวคัสุสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุ่น รัสนายาพี่คสูสคัญจาเยปิเตพิคเวอเฮสุงอัติตามัทนาอารหันต์ตัวสมาสัมภุทาเตสัมปิพระกันตานาเอตาปรมา,ายเยวะเทวตาสเนปเดตาอเฮสุงเซย่าถาปีไมฮังเอตตาระหีเยปิเตพิคเวพรว,วิสันติอนาคตามัทานาอารหันต์ตัวสมาสัมภุทาเตสัมปิพระกัปตานะ เอตัาปรมาณีวะเทวตาสันิปฏตาพระวิสันติสยยาถาปิติไมหงเอตตาอรหิอาจิคิสามิพิกเวเทวกายายานามานิติตายิศามิพิกเวเทวกายายานามานิเทชิสามิพิกเวเทวกายายานามานิตังสุนาทาสสารุกามนาสิการุธาพานิสามีติไอเวะวัมพันเตติโคเตพิกุปะคะวะโตปัจจโสสมรคกวะเอตตาทาวจาจิโลกะมานุ กสามิเยะธาภุมมาตะทัสตายเยศตายกิริขภราภีกตาสมาหิตาปุตุสีหาวะลัตเรนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทามิปะสันนามานวิลาปิญโยปจสเตยทวาวะเนกปีระวัตเวตาตัวมันติยสทาสาวกีสาสเนระเตเทวแกยาภิกันตาเตวิชานาธาภิกขเวเตจตตาปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสสานนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทาสานังอภิเกสตะมัทธคุงสหสังอทัสัตตาลิงสตังเอเกสหสานัง อนุสานะ มัทธาสุมอภิเกนณนตมัทภูงทิสาสภาผู้ราอหุตันจ่าสภาปิญญายาวะวะคิตวานาจักภุมาระตัมันตยิสตาสาวกีสาวเสนรเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาทัพิกขวตเยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุบุพโสตตาสหัสสาวะอยาขาคุมากะพิระวัตวะที่มันตยิสติมันโตวนามันโตยิสัสสีโนโมระมานาภิกขมุมิกุนาสมิติงวะนังจะสหัสสายมะวตายยขานะตวะทีโนทิมันตยิสติมันโตวนามันโตยิสัสสีโน โมทามานาพิกามุพิ่กุณาสมิติงว่านังสตาชิลาติสหัสสายยักษ์ขานานตะวันที่หนุ่ยที่มันโตสุติมันโตว่านางมันโตยศสิโนโมทามานาพิกามุพิ่กุณาสมิติงว่านังจิเจเตสราสาหัสสายยักษ์ขานานตะวันที่หนุ่ยที่มันโตสุติมันโตว่านางมันโตยศสิโนโมทามานาพิกามุพิ่กุณาสมิติงว่านังเวนสามิตาบรรจาศตายะขษ์ขานานตะวันที่หนุ่ยที่มันโตสุติมันโตว่านางมันโตยศสิโนโมทามานาพิกามุพิ่กุณาสมิติงว่านัง ภูมิพิโรราชาคหิโกเปบปุลาสานีเวสนางพินฑนางสตตาสหัสังยานานาปยูรปาสติภูมิพิโรราชาคหิโกสอปะคัสิสมิติงว้นังปุริมันจัาาติสังราชาทัตระโทภาษาสติคันธมพนาธิปติมหาราชิสัสรีโสภุญตาปิตาสาภาหเวนธนามามหาภาราอิทิมันโตชติมันโตนังมันโตอสัสรีนมวัฒมานาปิกามุงวิกุณันสมิติงว้นังทักกินันจัติสังราชาวิมุนหะตาภาษาสติคุณพันธนาธิปติมหาราชิสัสรีโสภุญตาปิตาสาภาหเวนธนามามหาภ อิทิมันโตชติมันโตวันนามันโตยศสิโนมุทามานาพิกามุพิกุณาสมิติงวันานบัญชีมาจาชิติสังราชนุบปะโผลปสาสติคาหานาธิปติมหาราชัยศศิโสบุณตาปิตัสสะพะโวยินทนามามาภะรายที่มันโตชติมันโตกนามันโตยศสิโนมุทามานาพิกามุพิกุณาสมิติงวันานบุณตระนจาริสังราชาลุ่มเวโรตตาปสาสติเยคานาธิปติมหาราชัยศศิโสบุณตาปิตัสสะพะโวยินทนามามาภะรายที่มันโตชต พระพามุนพิกุนันจะไม่ติงวานาบริมาณที่สังทัตรารโทคาคินเนนาวิราโรหะโกปาชิเมนาวิโรประโผคูเบโรตุตตารันที่สังตัตรัเตมาราชาสม,มันตาจัตุโรทิสาทันทัตละมานาทางซูวเนกปิลวัตเทเว เดสะมายาวิโนทาสาภูรจานิกาสถามายาภูเดนทุวาเรนทุวิภูจาวิภูตสหจันตโนกามมเศโฑจะกินนุมันทุนิมันทุจจะปนาทุปปันนจะเทวสุตูจะมาตาลิจินตเสยโนจะคันทัพโหนโรราชชนโนสะโห อาคูปัญจสิโคเจวะทิมพโรสุรยสิย,นนยรวัจจะใสเตจเนจาราชโนคันทพนสาสหาราชุภีโมธมานาภิกกมุงภิกุน,กนาสมิติงวันาอคาคูนาภาษานาคาเวสลาสหัสชากามิมกัมพาปลาสตาราภูปยาคาสหายาติพียามุนาตัธรัฐาจาคูนาคา สัสนยราวันนหานาคโสรุปการสมิตริวะนางเยนะคะราชสหสายหารันติทิพาธิชาปากิวิสุทธาจักขูวหายาสาเตหนธรามชาตตาเจตราสุปนาอิติเตสนามังอภพะยันตานาคาราชานามัสสิสุปนาตเกีมามาการเสกุตตโอสนาหิวจายุปวาหายันตานาคสุปนาสาระมังกลงสุพุทธังคิตาวาชิระหัตเถนะสมุทาอสุราสิตาคระ ตะระเวศวิเศษติที่มันโตยัสสิโนโุกรกัคัญชามหาวิสมะอสุราธานะวีคัสสาเวปาจิติสุสจิติจาปหาราโทนะมุจิสาจากสถันจะกริปุตตานังสเพวิโรจานามกาสันนายตวาพร,ารพิริณเสนาลำปฐามุปาขมุลสมัยอยู่ธานิพนธติทิกคุนาสนิติงวนาง อาโปจะเทวาปัตตบีจัดเดโชวายโยตธาคัมโมกนานาวารนาเทวาโสโมจายาสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาภูเทวายัสสินโนทศิเตตสาทากายาสเพนันตะวันิโนอิทิมัโตนอินโนโมทมานาภิกกามุงอิทิมัโตชติมัโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทมานาภิกกามุงพิกุณันสมิติงวนาเวทุนจเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเบยยมาจะนัสสุปนิสาเทวาจันทภาคูปุระ กิตตาสุรยิยะนสุรยิยะสุปานิสาเทวาสุรยิยะมากูปุปรกิตตานักาตานิภุรกิตตวะอาภูมันทวราหักาวาสุนังวะโสเสตโตสกปาาปุปคะคัปรินทะโธท่าเสตีทัศาธากายาสเพนน,นะตะาตวะทีนโนที่มันโตทีมต่มันโตวันาวันโตทีสัสนโนมาธามานาปิกะมุงพิกุนางสำนิิงวนะนาอาภูสหภูเทวะชาลามาคิสิการีวะอริทักะจารโอชาจาร,ราจาุม,มาภูปานิพาสิโนวาลุณาสหธรรมาจารอาจุตาจารณิชกา สุรยารุจิราอูอาคูวาสตาวะเนสินโน